ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาเจอกับคนนารีคนรักธรรมชาตินะครับ นี่ วันนี้จะมาหาปลาซิวกันครับ ในห้วย โดยธรรมชาตินะครับผม ตอนนี้ก็นารีก็ได้เยอะแล้วนะครับ นี่
ได้หลายตัวอยู่
นะครับ คนรักธรรมชาติ ชอบเที่ยวธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ นี่นี่นี่ ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ปลาซิวนะครับ เอาไปสับสับแล้วก็ดองกับขมิ้นแล้วก็ย่างนะครับ แซ่บอีหลีนะครับ นี่ครับ โอ้โห ได้เยอะอยู่ครับเนี่ย นี่นะครับ โอ้ย ปลาซิวควายนะครับ <laughs> นี่ นี่นะครับ ตอนนี้นารีก็กำลังปลดปลาซิวอยู่นะครับ นารีคนรักธรรมชาติเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม นี่ครับ หน้าตาคนที่ชื่อนารีก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม นี่นะครับนี่ อันนี้เรามาในห้วยนะครับ ห้วยเล็ก อันนี้ปลากระดีด้วย ตักขึ้นมาในห้วยมีปลากระดี
มีปลากระเจาะด้วย
นี่นะครับ นี่ นี่เขาเรียกว่าปลาซิวควายนะครับ ถ้าปลาซิวห้วยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะลายๆเหมือนกับเสือนะครับ
ลูกกันเลย ไวมาก
นี่นะธรรมชาติ อันนี้เรามาก็แค่ธรรมดานะครับ ถ้าไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงก็จะเข้าป่าดิบชื้นนะครับ นี่ก็เต็มไปหมดแล้วปลาซิว ตอนนี้ก็ นี่นารีกำลังปลด โอ้โห ดิ้นพับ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 เต็มไปหมดนะครับ นี่ ขอดูในถุงหน่อยครับ โอ้ ได้เยอะอยู่ ยังปลดยังไม่หมด นี่ โอ้ เย็นนี้มีเมนูแล้ว เมนูปลาไหลวีกับปลาซิวนะครับผม
Ada nak takut dia, orang tak imut tu ni.
โอ้ ทุกคนนะครับ ตอนนี้นารีก็ลงอีกห้วยหนึ่งนะครับ ห้วยเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันลงอีกแอ่งหนึ่ง นี่ เพียบเลยนะครับ โอ้ย เต็มไปหมดเลย ว้า ว้า โถ่เอ้ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ นี่ปลาซิว ปลาซิว โอ้ย งำบ่หลับบ่เหลือเลย ปลดเถอะวันนี้ไม่ได้กลับบ้าน